สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำวิธีการแปลหน้าเว็บนะครับ จากภาษาต่างประเทศนะครับ มาเป็นภาษาไทยนะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะสามารถใช้งานได้ทั้งระบบ Android และ iOS เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรแล้วก็ใช้งานยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราจะใช้แอป Google Chrome นะครับ วิธีนี้นะฮะใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับ เราก็เปิดหน้าเว็บภาษาต่างประเทศนะครับคลิปนี้ผมจะลองให้ดูทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ก็เดี๋ยวภาษาอังกฤษก่อนนะฮะเราเปิดหน้าเว็บมาแล้วนะฮะ หลังจากนั้นให้แตะมาที่จุด3จุดนะครับ ถ้าเป็น Android เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะฮะ iOS จะอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้เราก็แตะมาที่ปุ่มแปลภาษานะครับ พอแตะปุ่มแปลภาษาแล้วเนี่ยจะมีเมนูให้เราเลือกด้านล่างนะฮะปกติจะอยู่หน้าของภาษาที่เราเปิดมานะครับ ถ้าเราเปิดอังกฤษอยู่มันก็จะเป็นอังกฤษหรือว่าจะเป็นภาษาอื่นๆนะฮะเสร็จแล้วเรากดแปลไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยไปเลยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการแปลหน้าเว็บเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำการเลือกภาษาอื่นๆได้ด้วยนะฮะในกรณีที่ต้องการเป็นภาษาอื่นๆนะก็สามารถกดเลือกภาษาเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ได้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชัน ตัวนี้จะทำการตรวจสอบภาษาให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะและถ้าเราจะกดลิงก์ตัวอื่นเข้าไปนะฮะตอนนี้ก็ให้กดแปลใหม่นะครับ กดแปลเช่นเดิมนะครับ แล้วก็กดนี่นะครับ นี่ก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วนะครับง่ายๆต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเว็บจีนให้มานะครับ บางคนที่แบบเข้าเว็บจีนรู้สึกน้ำตาจะไหลนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าภาพสวยหรืออะไรนะครับ แต่เป็นเพราะว่าอ่านไม่ออกนั่นเองนะครับ โอเค วิธีการแปลนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็กดมาที่จุด3จุดนะครับ แล้วก็กดมาที่แปลภาษานะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ ถ้าเว็บไหนที่เราเข้ามาแล้วมันเป็นภาษาอื่นนี้เขาก็จะทำการตรวจสอบนะครับว่าเป็นจีนนะครับเราก็เหมือนเดิมนะฮะเรากดแปลไทยเข้าไปนะฮะก็จะทำให้เราสามารถนะครับเข้าใจนะครับ สิ่งที่เขาจะสื่อยิ่งเปิดมาหน้านี้ยิ่งแบบน้ำตาไหลเลยครับ อ่านไม่ออกนะครับว่าอะไรนะฮะแล้วกดแปลภาษาดูนะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการนี้นะครับบนแอปพลิเคชัน Chrome นะครับได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ